สวัสดีจ้าพี่น้อง มาพบกับช่อง Enang พากินพาเที่ยวจ้า วันนี้ก็เป็นวันอังคารที่สดใสนะจ๊ะพี่น้องเด้อ มันมีแดดจ้ะพี่น้องทำไมถึงสดใส Enang ก็จะมากินส้มตำจ้ะพี่น้อง และส้มตำค่ะผักของเราก็เป็นผักชีลาวเราเด้อพี่น้องเด้อที่ทำอ่อมเมื่อวานแหละ แล้วก็กระหล่ำของเราก็ยังอยู่เนาะ มากินกันเลยจ้ะพี่น้องสบายดีเนาะทุกผู้ทุกคน สวัสดีพี่น้องชาวลาวนำเด้อจ้ะเด้อพี่น้องของเฮา ถึงจะติดตามกันไม่มากแต่เราก็เนาะสวัสดีกันจ้ะ ถ้ากินเสียงดังก็ขออภัยด้วยจ้ะพี่น้อง พี่น้องของเราก็จะมีไทยแลนด์แล้วก็ ประเทศลาวเนาะ แล้วก็โคเรียด้วยจ้ะพี่น้องเกาหลี นิดๆหน่อยๆจ้ะแต่ก็ขอบคุณนะจ๊ะ บอกภาษาเกาหลีว่าเป็นจ้ะพี่น้อง Hello everybody. I cannot speak Korea. ว่า little bit English และไทยเด้อ แซ่บพี่น้อง It's very good. บอกภาษาอังกฤษจักหน่อยจ้ะพี่น้อง เพราะว่าเขามีเพื่อน แถบเพื่อนบ้านเขานะจ๊ะ พูดได้นิดหน่อยแต่ก็พูดนอกจากเนาะ ทักทายนิดนึง ภาษาภาคกลางกับภาษาอีสานปนกันนิดหน่อยจ้ะ สำหรับคนที่อยู่เมืองนอกนะจ๊ะพี่น้อง ส้มตำเป็นเมนูที่ สุดวิเศษ ไม่มีใครกล้าปฏิเสธ ข้อดีปลาร้าไม่ค่อยมีกลิ่นพี่น้อง ปลาร้าก็ส่งตรงมาจากไทยแลนด์ของเรานั่นแหละ เลิศจ้ะพี่น้อง แซ่บ สวัสดีกับผู้หญิงหน้ากลมๆเนาะ มื้อดีมื้อร้ายจ้ะพี่น้อง อากาศเปลี่ยนแปลง สุขภาพก็เหมือนจะแย่จ้ะพี่น้อง เป็นไข้ๆหนาวๆพี่น้องเอ้ย กินยาเอาจ้ะ สู้ๆ ผักชีของเราพี่น้อง งามๆ เอาพริกเข้าร่างกายก่อนพี่น้อง มันหนาว
Come here, you son of a bitch.
สักวันจะทำก๋วยเตี๋ยวอยู่พี่น้อง